การดำเนินกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ สามจุดสองถึงหนึ่ง การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ โอทอป ภาคอุตสาหกรรมเกษตรด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป กิจการแม่จ๊อด โอทอป ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ หมู่ หนึ่ง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โดยมีคุณอุราวัลย์วันลา เป็นเจ้าของกิจการ เดิมทำงานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และได้ย้ายกลับมาบ้านเกิดเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพทำประมง มีการเพาะเลี้ยงปลานิลแม่น้ำโขงที่มีรสชาติดี เนื้อแน่น จึงมีความต้องการที่จะแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน จึงได้ก่อตั้งกลุ่มผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลา ใช้ชื่อว่าแม่จ๊อด โอทอป และดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ทีมผู้เชี่ยวชาญได้ดำเนินการวินิจฉัยปัญหา และความต้องการดังนี้
สวัสดีครับ เจี๊ยบวิทยาสิงห์น้อย สถานประกอบการแม่จอร์ดครับ เราทำปลาแล้วก็อาหารแปรรูปครับ เราก็จะมีหลักๆ เราจะมีปลานิลแดดเดียว เพราะว่าที่ที่กองนางเนี่ยฮะ จะเป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์ปลานิล แล้วก็เรามีกระชังปลาที่เป็นปลานิลที่เลี้ยงในแม่น้ำโขงฮะเราก็จะมีทำปลาแดดเดียว แล้วก็มีทำปลากรอบรสต่างๆนะครับ ก็จะมีรสชีสหม่าล่า ต้มยำ แล้วก็จะมีทำน้ำพริกปลาร้ามะแขว่นครับ มีปลาส้ม ปลาส้มกรอบ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากปลานี่แหละครับ จริงๆแม่ทำร้านอาหารมาก่อนครับ แล้วก็กลับมาอยู่หนองคาย แล้วก็เห็นว่าหนองคายเนี่ยมีปลาที่อร่อย แม่ก็เลยมาสนใจที่จะทำปลานิลแปรรูปนี่แหละครับ เจี๊ยบก็มาต่อยอดด้วยการเพิ่มเติมลายผลิตภัณฑ์ให้มีอายุนานขึ้น แล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคได้หลายกลุ่มครับ
จากการวินิจฉัยพบว่ากระบวนการผลิตขั้นตอนการทอดปลา มีต้นทุนการผลิตสูงจากการใช้เชื้อเพลิงแก๊สหุงต้มและจ้างแรงงานผลิตปลาทอดกรอบ ประสิทธิภาพการผลิตต่ำ ทำให้ไม่สามารถผลิตได้ทันตามความต้องการของลูกค้า ดังนั้นจึงต้องการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีเครื่องทอดประหยัดพลังงาน โดยนำระบบการควบคุมอุณหภูมิด้วยโซลินอยด์วาล์วมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มมูลค่ายอดขายให้แก่กิจการ ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม ภาคที่สี่